กูไม่มีรถ ไปเลย ขายไว้หน่อย
ผมอัพลุง
เป็นไงบ้าง แล้วที่นู่นเป็นไงบ้างอะ วันนี้หยุดเหรอ
เขาใช่ครับเขาหยุดยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดมั้งครับวันอนุรักษ์ลิงเขาไม่ตีลิง
โอเค
เขาไม่ตีอะไรแม่
เขาไปกินลิง บ้านอนุรักษ์ไง
ผมโดนใบแบบโคตรงงอะครับลุง
เฮ้ยป่าได้อยู่ไหนวะจะเอาสามห้าป่าได้อยู่ไหนวะ ป่าไหนอยู่ไหนป่าไหน
ป่าได้
ป่าได้
ป่าไหนอยู่ผม
อยู่ไหนอะ
อยู่หน้าบ้านครับลุง
ไปหน้าบ้านอะ
พี่จุกขับเหรอสามารถ
ใช่จุกกับรถไปขับ
โอ้เสียของจัดเอามา
ไอ้จุกส่งเงินหนึ่งล้านขับสามห้าครับลุง
เอามาอยู่ไหน
พี่จุกอยู่ไหนลุงด่าหมาพี่
โอ้โหพี่ชิโร่
ไอ้เย็นนี้กระแดะขับขับสามห้าไอ้สัตว์
อ่า
ลุง
แล้วพี่จุกอยู่ไหน
ลุงอย่าไปทำอย่าไปด่ามันจะไปร้องไห้ด่า
ลุง
ว่าไง
อ่อนไหวง่ายนะ
บ้านยืนอยู่หน้าประตูลงรถ
กระเป๋าอะไรลุง
กระเป๋าหนึ่งสองหนึ่งเก้า
แล้ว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 พี่จุก
มันเรียกผมไปซ่อมรถมาลุง
จุกวิ่งเข้าบ้านไปแล้วจุกวิ่งเข้าบ้านไปแล้วเมื่อกี้
พี่จุกวิ่งเข้าบ้านไปแล้วลุง
ในรถอ่ะ
เอวันเคสผม
นี่
ไอ้จุกไปไหนวะไอ้มาดี ไอ้จุกไปไหนวะไอ้จุกไปไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวมาแล้วพี่เข้าห้องน้ำแป๊บ
ไอ้จุกไปไหนอะไอ้จุกไปไหนอะ
อ่าโน อ่าโนจะตายแล้ว
เดี๋ยวผมไปลองจูนใหม่ดู
มันฝากซื้อเครื่องหนึ่ง แต่ หนึ่ง ฝากซื้อเครื่องหนึ่ง
ซื้อเครื่องหนึ่งใช่ไหมได้พี่
ฝากซื้อเครื่องหนึ่ง
หกศูนย์ไม่ไหว เจ เค ตึงจัด แสดงว่ามันไม่ได้ลง
แฟงแฟง
เคลือบสีไว้เลย
แฟงแฟงแฟงไม่โดนลำเหรอน้อง ไม่ไม่โดนลำเหรอสงครามล่าสุดอะ
หลังมันดูโล้นไปว่ะ
โดนนะ
มันต้องใส่ทะเบียนว่ะผมว่านะ หลังมันดูโล้นๆอ่ะ ต้องใส่ทะเบียนหน่อยอ่ะ
อ่ะไอเวสลีโอพาร์ดอ่ะ พี่น้องเหรอ
เออใส่ทะเบียนขึ้นมาหน่อยดูดีขึ้นมาหน่อย
พี่วิ่งที่ไหนอะ
ขอบคุณครับเจ็ดเดือนแล้ว thank you อาริกาโต
ถ่ายฟรีมาเลย
ถ่ายฟรีเลยเหรอ เลี้ยงที่ไหนอะพี่ แค่นี้พี่แค่นี้ เรียกที่ไหนอ่ะ
ทีแรกทีแรกถ้าเกิดมันบอกว่าเออขายสองพันกูก็ซื้อมันแล้ว
ไม่มันอันเท่าไหร่อ่ะ
สองพันสองพันห้าสามพันมันมีสองสามอันรู้สึก
ตกลงจะไปกันที่ไหนอะ
โอ้โหกล่องจูนไม่มีพ่อมึงตายขายหมดแล้วเหรอ
เอาเลยพี่
เฮ้ยใครมีกล่องใครมีกล่องจูนบ้างอ่ะขอซื้อกล่องหนึ่งเด
เอ่อจะนัดตรงไหนว่า
ใครใครมีกล่องจูนบ้าง ชิโร่
จูนไม่น่ามีใครมี
กล่องจูนขายไปหมดยังมาถามชิโร่ดิ
หมดแล้วครับพี่
กล่องจูนขายหมดยัง
ไอ้เหลือครับเหลือครับกล่องจูน
เอามาให้หน่อยเด
เอาวะครับ
เลเบลทะเลทรายมาเลย
ได้ได้
ใครขับรถอะไรหน้ากู
เป๊ปพี่เป๊ปพี่เป๊ป
ให้ลงรถก็หมดเลย
หูจะแตกเย็ดแม่
รีเวอร์ทีวี
ลุงเรียกอะไรครับลุงเรียกอะไรครับ
หนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้า
บุมบัมบุมบัม
ไม่ดีที่เดิม
แรงอยู่ อันนี้จูดแรงครับจูดแรงจูดแรง
ลุงสวัสดีครับลุง
เออ
พี่ติมันอยู่บนรถ เออกูมาก่อน
แฟงมาแฟง
ไม่เอาไปดีวะ
ขาดคนนึงขาดขาดคนนึง
ครบแล้ว
หรือว่าเจอเจอเจอก็ชนเลยไหมล่ะพี่
หัวเบอร์เกอร์ใครออกมานี่ก็ได้เออ
ไม่มันอยากมันอยากแบบว่านี่ลงชน
โจมาแล้ว
รับคนอ่ะพี่
สิบสามสิบสามสิบสามเหรอใช่ปะถูกปะ
เราน่าจะครบ
สามสิบสี่
วันเนี้ย
สามสิบห้า
ไอเบสขาดหนึ่งอ่ะจีนขึ้นคันนู้นก็ได้เออ
มีใครขาดอีกไหม
แล้วก็
เหลือวะ
เหลือครบ
บอกได้ครับเหลืออีกสอง
เก้า
โอเค
โฟโดยังไม่มาอีกเหรอ
แล้วเขาลง
เก็บไว้ครับไม่ได้ขายครับคิดว่าต้องจูนอยู่ละ
ห้าพี่กาย
โฟโดมายัง
ยังน่าจะขาด
มีมีพี่เต๋อด้วยนะพี่แก๊ปเอ้ยพี่เป๊ปพี่เต๋อ
ไม่ใช่หรอ
โฟโดมายัง
ยังเลยนะยังไม่เห็นเลยยังไม่ได้ยินเสียงเลย
ไอโฟโต้มันลาตั้งแต่เมื่อวาน
ป่าลองไปลองรถดูดิป่าผมจูนมาใหม่อ่ะไปลองรถ
ไม่แต่ว่ามันมันลายี่สิบสี่ห้า
ไปไหน
ใช่ป่ะเป๊ป
เฮ้ยสามหก
ไปไปลองรถหน่อย
เยอะอยู่
นะครับตรงไปอะไปลองรถหน่อยผมขับผมจูนมาใหม่ไปลองหน่อยขับมาแรง
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้แต่เมื่อวานโคตรแรงเลยนะ
ไปไปลองไปไปลอง
สี่ห้าร้อย
ไปลองไปลองไปลอง
เข้าดึกกับไอโฟโดไม่อยู่
เออ
ไอโดมา
นี่เสียงไอโดมาแล้วไอโด
มันอยู่นี่
ครับพี่ครับพี่ เออมึงแหกปากไปเลยน้องเดี๋ยวเขาหาว่ามึงไม่มา
เออไอ้เหี้ย
เชี่ยใดจะตะโกนทำเฮียอะไรปวดหูไอสัตว์กูอยู่ได้มึงหัวมาปวดหูอยู่แล้วไอ้เฮียมาอยู่กับพวกมึงปวดหูหนักกว่าเดิมอีกไอสัตว์
ไม่ใช่ไทย
เฮีย
อ่านอุ้มหน่อยเวลาคุกจะหมดพี่
มีคนหนึ่งใครอ่ะชิโร่อยู่ไหมชิโร่ครับชิโร่
อยู่ครับพี่อยู่ครับ
มึงอยู่กับเราบนใหญ่
อยู่พี่เป๊ป
ธรรมดา
สามสิบเจ็ดนะพี่สกอร์ละสามสิบเจ็ดนะ
เป๊ปพี่เป๊ป
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่เช็คแล้วเช็คแล้วเห็นชิโร่แล้ว
อะไร อะไรอะไร
ว่าอย่าด่าหมาผมนั่งด่าเก่งการหมาผมผมยอมไม่ได้
แป๊บนึงนะแล้วตอนนี้ขาดใครวะเนี่ยนอกจากไอจืดอ่ะเรามีสามแปด
คนเดียวเปล่า
จืดบอกดึกนะไอ้จืดมันบอกกูว่าดึกนะวันเนี้ย
จืดมา
ครบแล้วสามเก้าแล้วสามเก้าแล้ว
ไหวชิวเออสีดำเนาะสีดำมันยืนรวมกันมันดูน้อย
ขาดแค่จืดจืดเข้าดึกวันนี้จืดลาจืดบอกแล้ว
เขาดึกมันบอกไปแล้ว
ใครมาทำอะไรลูกค้าใครลูกค้าใคร
ลูกค้าใครพี่ชลิฟ
ลูกค้าพี่ร้อย
ลูกค้าพี่หรือเปล่าไม่ใช่
เมื่อวานคนเราต่อหกคนห้าคนเรายังไหวเลย
วันนี้ป่ะวันนี้ป่ะป่ะป่ะก่อนที่มันตำรวจจะไม่พอบวกกับเวลา
นี่ไงเขาเพิ่งมาคืนเนี่ยเขาเพิ่งมาคืนเนี่ย
รีบเอามันก่อนอ่ะ
เล่นไหนอ่ะไปมึงมึงมึงเลือกกันเลยเอาที่อาติเล่นได้ด้วย
ดูดูถุงศพก่อนถุงศพในตัวมีใครไม่มีเปล่า
แลนด่าก็
ในเมือง
แลนด่าก็
แหลบแหลบใต้น้ำนี่ว่าแหลบใต้น้ำนี่ว่าก็
สไปแท็บ
โอ้โหแหลบใต้นะ
โดนล็อกรถลง
แหลบใต้น้ำเลย
ไม่ได้ไม่ยังไม่ได้อยู่ในรถ
งั้นรันเวย์สนามบินเรเบลไป
เราต้องใช้จำนวนคน
ไม่เอาหน่วงบางคนมันหน่วง
อ่ะบินเทสไซไม่เอาอะไม่รู้อะได้หมดอะ
ใกล้เลเบลสนามบินทะเลทรายนวง
ในแลบในแลบในแลบ
บินล่าง
แลบตีลิงอ่ะ
ถ้าอยากมันอ่ะถ้าอยากมันอ่ะในตึกแต่ไม่การันตีชนะกูพูดแค่นั้นแหละแต่แต่ถ้าการันตีชนะก็ต้องให้มันมีตัวยิงบนรถเราอ่ะ
เคสเราตอนนี้ขาดอีกยี่สิบสี่เคสเราจะชนะตอนนี้สามสิบ
สามพี่ยี่สิบสามสามเจ็ดพี่
สามเจ็ดแล้วใช่ไหม
ใช่เขาประกาศสามเจ็ดต่อสาม
โอเคงั้นก็ขาดอีกยี่สิบสามเคส
นี่ไงเราเราไปเล่นในนี่ไงเอเซอร์เพื่อนตรงเลเวลเลเวลบ้านฟาเตสอะ
โอ้โหเหี้ยอย่า
โอ้โหทางทางชุบคนเหี้ยเลย
มัน มันเยอะนะเว้ยพ็อปมันตัวหาย
ไอ้นี่ก็ได้มั้งลงลงน้ำมันโคอีก็ได้มั้งไปง่ายๆไอ้เหี้ย
ได้ได้
ไปไปไปลงน้ำมัน
ลงน้ำมันโคอีก็ได้ลงน้ำมันโคอีก็ได้
ป่าเขาไปลองไหนวะนะรถอะ
สะพานใหม่มีเนินมันมีเนิน
เฮ้ยมึงเรียกป่ากลับมาลองรถด้วยกูไม่รู้ว่าตายห่าไปแล้วป่ะน่ะไอ้เหี้ยป่าไหนอะ
อ่ะ
ผมถามในว่า
ลงน้ำมันโคอีก็ได้ลงน้ำมันโคอีก็ได้ง่าย
รถกูนี่ว่า
ป๋าป๋าป๋าไออยู่ในวอลหรือเปล่า
แรงขึ้นป่ะป่า
ดีดีขึ้นลุงแต่เบรกมันน้อยกว่าหน่อยนะแล้วแต่ว่ารถมันแรงก่อนถนนมากกว่าเดิม
ไม่ใช่รถกูรถกูอยู่ไหนวะ